สวัสดี วันนี้ผมรบ ซี ที เอช จะมาทดสอบความทนทานของสีซีเพนว่าจะทนทานขนาดไหน ยุคนี้ยุคโควิด จะทำอะไรก็ต้องระวังกันหน่อย ไหนๆก็เอาแอลกอฮอล์ล้างมือแล้ว ลองเอามาเช็ดสีดูสิ จะออกไหมทดสอบโดยใช้แอลกอฮอล์สีไม่ลอกผ่าน จานก็ล้างข้าวก็หุงกูทำทุกอย่างเลยเนี่ย ไหนๆก็ล้างจานแล้ว ลองมาถูสีหน่อยสิจะออกไหมทำไงก็ไม่ออก สไลด์ก็ไม่ออก อย่างนี้ต้องเจอของแรง ทนนักใช่ไหมอย่างนี้ต้องเจอพยาอัคคีเผาเลยนี่
ไปไหนมาทำไมเพิ่งกลับ
พ่นสีแก้สีขึ้นโครงสแตนเลสติดต่อได้เซ็นเตอร์เฮงสีทนสีดีต้องสีซีเพน